ค่ะพามาดูนกกระยางขาวนะคะ เยอะมากนะคะ ไปใกล้ไม่ได้นะคะ ไปใกล้บินนะคะ คูเกิล ถ้าปุ๊กเดินไปนี่คูเกิลก็จะเดินไปด้วยนะคะ นกก็จะบินนะคะ คูเกิล คูเกิลเดินไปดิ ไป เกิลเดินไปดูดิ ค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ สวย นกกระยางขาวตัวใหญ่มาก มาหาหอยกิน ถึงจะให้มีเยอะขนาดไหนนะคะ ก็สู้หอยไม่ไหวนะคะ นกกินจนเบื่อนะคะ หอยก็ยังเพียบเลยนะคะ พูดถึงแล้วศัตรูของการทำนานี่ก็มีหลายอย่างมากเลยนะคะ ทั้งหอย ทั้งหนอน ทั้งเพี้ยลงข้าวนะคะ ทั้งขี้แดดนะคะ แดดที่มันเป็นแพรๆที่มันเป็นเขียวๆนะคะ มันก็จับเป็นก้อนนะคะ นกกำลังบินไปแล้ว นู่นไปลงตรงนู่น เขาคงรำคาญเสียงเครื่องพ่อปุ๊กเขาฉีดยา บินแล้วบินไปแล้ว บินแล้ว บินค่ะ บินนะคะ ค่ะ ก็ดูบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ เช้าๆนะคะ 8 โมงนะคะโอ้ไปรวมตัวกันตรงนู้นเยอะมาก กล้องปุ๊กก็ซูมได้แค่นิดเดียวเองนะคะ นู่นนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เต็มเลยนะคะ พ่อกำลังเดินไป เดี๋ยวปุ๊กจะดูซิว่าพ่อเดินไปแล้ว เขาจะบินไหม อ้าวพ่อไม่เดินไปอีกอดเลย อดดูเลย ยาหมดต้องมาเติมยาก่อน ยาฉีดยาหญ้านะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะลองไล่ดูนะคะ แป๊บหนึ่งเราจะทำยังไงให้นกบิน คูเกิล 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 ไม่